ฮัลโหล
เออ เราถึงปัดปืนนี่ปัดปืนนอนไม่รับเออปัดปืนเดี๋ยวโตมานี่
ไม่
ไม่ปัดปืน
แต่เมื่อ อายมาตอนนี้มาอยากทำงาน
เออวิตามาในไรอ่ะ
ไม่รู้
เราเบอร์ช่วงนี้เลยมั่งอ่ะโควิด
นั่นเลย
เออ เราไปได้หมดนะบัวเด็กๆไปได้หมด
นอนมันเรียนอย่างแต่เปร
ไอ้ยิงเป้ทำไมได้อยู่
นั่งนั่งอยู่
เราป้าป้าไปไหน
เอาป้าไปบ้าน น่ะเจ็ด
อ๋อเออไอ้บุ๊กอ่ะ
เพิ่งเอาไปเดียวนี่
อืมเราบัดปื้อมั่งที่บ้านเราทีนี้อันดับเจ็ดนะ
พนันเนี่ย
เราบัดปื้อว่างว่างนี้ ว่างนี้ยิ่งบัวไม่ไหวเออ
ไม่รู้บ้านดี
ไม่ดีปื้อทราบว่าเป็นลูกดีสานนี่
เป็นรวยนะ
ดีสาน
เออ
ลูกเรื่องต่างตัว นิวนิวเรื่องซอยนิวเรื่องคอเรื่องแค่เรื่องอะไรประมาณเลย
วะ
มันประมาณไหม อ่ะได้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 กันดีก่อนเร็ว มันมันประมาณไหมอ่ะ
นัด เกิดจากตลาดนัด มีไอ้ไส้ว่าไม่มีอ่ะมันเด้อเวลาไม่มี
เออ นี่นะ
ตาย
นี่ฟังนะเปิ้ลไปนะว่าถ้ายิ่งบัวเสือจากร้านนั่นนะ นะเปิ้ลเอาเบ็ดเฉือดคอว่าถ้าบัวรู้ได้กล้องผมนะ นะเปิ้ลเอาเบ็ดเฉือดคอเออบัวรู้ไอ้ได้กล้องผมหมดสิทธิ์
เออ
เรายิ่งบัวตั้งตั้งตั้งใจไปอยู่ไหน
ถึงว่าได้ตั้งหลายปีแล้วนะเว้ยเด้อตั้งแต่พอป้าเกี่ยวแกไม่ส่งเตื้อ ยังบอกไม่ ไม่คือพอได้ยิง
ใจใจ ใจทำงานก็ทำแต่มันนี่ปื้อได้ใจทำงานก็ทำแน่ป้าป้าก็อยู่อะไร
อัน
ครับ
ที่ว่าอยากทำงานแต่คือคือจริงมาเลยกันมาเลยจริงมาได้อันนี้มาได้ตั้งหลายคือได้ถึงตีมันทำตีได้ตีอันใหญ่ ได้ได้ส่งค่าก็ได้
เออเราเราไม่ไม่ไม่ต้องแลกกันเรื่องเรียนเราไม่ต้องแลกกันตอนนี้เรื่องเรื่องเรื่องเรียนจังว่ามันเร็วเร็วเร็วแต่ยิ่งบัวตัดสินใจแต่ถ้ายิ่งบัวทำงาน ถ้ามาอยู่แถวแถวสงขลาหรือว่าแถวหาดใหญ่ก่อยโทรมา
นั่นเลย
เออ
ตอนสมัย อะไรตอนสมัยคืออย่างวันที่อยากทำงานแล้วก็เรียนไปกันเพราะว่ามันมีมาเลยที่ว่าเขาเรียนเรียนแล้วก็ทำงานแล้วเรียน
ยิ่งบัวฟังนะเบิ้ลไว้นะ การเรียนนี่มันไม่ใช่ยิ่งบัว ถ้าเราอยากเรียนเบื่อใดเราก็สามารถไปเรียนได้นี่นี่นี่สอนในฐานะเป็นนานะ
มัน
ไม่ใช่สอนใน ในในฐานะประสบการณ์สอนในฐานะเป็นนาแต่ถ้าสมมติเราเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอีทำงานก่อน เราอยากอีเก็บเงินก่อนเราค่อยไปเรียนมันก็ไม่ผิด ไม่ใช่มันผิดนะยิ่งบัวใครที่ว่าผิดอันน่ะเปิ้นไม่รู้นะน่ะเปิ้นคนนึงนะที่ที่ทำงานก่อนเรามาเรียนจบมัน เออสู้กันเห็นว่าแต่ว่าน่ะเปิ้นแต่เด็กมันปื้อ
มัน
เออ เราถึงวันนี้ทุกที่อันทุกที่ไม่เคยตักหมาเลยนี่นี่ปันปื้อถ้ามีที่ปันปื้อวันนี้วันนี้ปันปื้อ
เอ็น เอ็นออนเฟซเองว่าตักเลย
อ๋อเออบอกตักประจำประจำตักประจำเลยพวกกูนี่
ปกตินะเบิ้ลตักมาโย
เออโอ้นี่กี่การตักไปแล้วมั้งเลย เบื่อว่าอีรับไปนั่นแหละแต่ว่าเบื่อตาโต๊ะคิดแล่นะว่าถ้าน่ะเบิ้ลรับไปโดนโดนกักสิบสี่วันใช่ไหม พอสมมติรับจากตังมาตรงก้าโต๊ะสิบสี่วันลาวเราไหนยี่แปดวันไม่ปักได้ทำไมได้เนี่ย
มัน
เออเราเตียนบันปื้อมั้งอะเตียนนะ ซะนั่นแหละ
เงียบแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ไม่คุยคุณก็ไม่คุย
เรายิ่งบัวยัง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 บัวเด็กละไม้ตอนนี้
มี
เออ เล่งกับเล่งนะนี่นี่นี่ซ้อนนะ ป่าลาอย่าเดี๋ยวเบรกไว้อย่าเดี๋ยวป่าลามาใช้ตัวเองเล่ง เข้าใจไหมทำอะไรก็ทำนะจังว่าที่เราเป็นวัยรุ่นอยู่อยากที่ทำได้ทำ เดี๋ยวมันนี้ไม่มีโอกาสได้ทำเสีย ไม่ใช่ว่าอีซ้อนในทำลูกนะไม่ใช่นะอย่าเดี๋ยวตีความไม่ผิดนะนะเปิ้นเออไม่ใช่ว่าซ้อนว่าเออสู้ไปต้องมีลูกไม่ใช่นะทำนุกสู้นุกสู้ร้อยสู้ไว้เต็มเตไปก่อนเลย เราพอถึงเวลาพอสู้มีวุฒิภาวะสู้คิดได้สู้คอยมามามาปรับเอาเอง นี่ตายกาวอ้อม กายไอ้ไอ้น้องโบ๊ท เป็นแบบโบ๊ทสู้นี่ น่ะเบิ้ลก็ไม่ใจหวามันแล้ว เออเบื่อเราก็เบื่อไม่ไม่ใจดีเอาเร่งต้นวัยรุ่น ใช่มา
ไม่
เรียกอีน้องมาเลยที่ใส่อีน้องปันปืนน่ะเปิ้ลจ้างงานอีน้องไว้วันก่อนอีน้องไม่ทำให้
นี่เหรอมันต้องเลยมันจีนะเบิ้ลจังหวะไอ้เบิ้ลลืมยาให้
ได้ได้เรียกอีน้องมาเลยที่อีน้องอีน้องนี่มันมันไม่จมเอียด ว่ามันแซบนี่อีน้องนี่ไม่จมเอียด
แต่คุยกันต้นอยู่อะไรจ้า
อีน้องอีน้องสัญญากับดับเบิ้ลว่าปืนวันก่อน เหลืองใต้คลิป
สัญญา เบอร์ว่ามันไม่ได้เบอร์น้ำเป้ไม่ใจสวย
ใครใครไม่ได้ใครไม่ได้
อีวัน
ไอ้วันนี้ไอ้วันนี้ต้องโทษเหรอเว้นมันบอกว่ามันไม่ได้แต่ว่ามันลงสตอรี่ มันลงใจโจดื้อมันลงไปมันขึ้นมันไปใต้บนดาดฟ้าน่ะเพื่อนเห็น ไอ้น้อง
รอ รอ
บ่สู้ใจชีวิตไอ้กลุ่มนะบ่สู้ใจชีวิตไอ้กลุ่มนะ สู้เอ็นละไม้นะสู้จำได้ไหมแต่เด็กนะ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 เปิ้นอยู่บ้านสู้กันปันปื้อ ขี้เล่ปันปื้อสู้อย่าแต่เอาเหยียงยางไม่เอา เข้าใจไหมแต่ถ้าสมมุติทำงานมาอยู่แถวๆสงขลา ก่อยโตมา เออเราใช้บ้านเราว่างานไม่ได้เหรอหรือว่าไม่อยากทำบ้านเราบายเกินนะพวกรู้ว่าลูกคุณโน่
ไม่
นอนตื่นป่าได้ก็ได้พวกรู้ ถึงที่นี่พร้อมแล้วไหมที่มาทำงานนั้นพร้อมการตกดาต้องเตือนหัวเจ้า หลบกับที่ทำงานนี่ยิ่งบัว สู้พร้อมแล้วไหม เออไม่ใช่บอกไปทำงานปุ๊บพวกเขาตักอิดตักอุ้ยบนสุดตบก็ลาว ไม่ใจเหลืองมันนั่น
เราไปไม่ เราไม่โซ่
เออเก๋เจือก็แล้วเก๋เจือก็แล้ว เออ
อะไรคะ
เออ ป้าดเลยยิ่งบัวเดี๋ยวจิ้วขึ้นน่ะที่หน้าป้ากันมันมา
มันเราไม่
โลไม่ทำไมให้มันปื้อ โลไม่
ไม่รู้
เอาหัวไปจนกับเอาเอาหัวไปจนกับฟ้าเอาหัวไปจนกับฟ้าเดี๋ยวมันก็จะแตกพอแตกปุ๊บมันก็เบ้อกันหมด <laughs> ไอ้ยิ่งบัว ว่างนี้มันสดเหลือเกิน ร้านเช้าเรามันสดสดจากหลายเลย เออ นกกันจริงบนโซเว่นแล้ว เราไอ้อ้วนไปไหน
นอนเรียบ
โอ้ยอ้วนนี่มันมันเป็นเด็กเรียบร้อยนะ
มันเป็นอะไรจังเลยนะ
เออเราใช้เสียงไหมก็ได้ยินว่าเล็กไหมดิได้ยินไหม
ได้ยิน
เออเดี๋ยวคุยสักแป๊บกันนะเพิ่นไง เนี่ยหนังทำคลิปแล้วก็สักพักแล้วเราได้บนสู้ไม่ทำคลิปมั้งว่า
ทำกี่ไปแล้ว
ทำคลิปลง YouTube อะไร
ทำไมเป็น เออ
รู้จักจองรู้จักจองบ่เบิ้ลบัวแก้วไหมอ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จักเพิ่งเหลือเดียวมันเลย
เราเราใช้ไม่รู้จักอ่ะ
แล้วไม่ตึกไม่เคยไม่รู้ไม่เคย
อ๋อไอไออันเพจไออันเพจแต่นี่ในในในช่อง YouTube ด้วย ตึงตึงอัน
ตัดจับ อ่ะ
ตึงเอ่อตึงเอ่อ โลไม้หลังจากนี้นะ โบราณล้านต่างไล่น่าจะได้โหลดจักแล้วเลยน่าจะได้โหลดจักแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราแลกวันนี้เดี๋ยวจะพาไปลงไปโชว์ว่าเอ้ยเรามีร้านเศร้าสวย เราเรามีร้านเศร้าสวยกว่านั้นเลยนะ
โอ
เออ
้